ซีรีส์คำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับหัวข้อ topic วันนี้ รับบำเหน็จชราภาพ 120,465 บาท 84 สตางค์ได้ชัวร์มาบอกวิธีการคำนวณอย่างละเอียดนะครับ ซึ่งทุกท่านสามารถไปคำนวณได้ด้วยตัวท่านเองนะครับ หรืออยากให้คำนวณให้ก็สามารถที่จะแจ้งข้อมูลรายละเอียดมานะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เงินที่ถูกหักไป 5% มันแบ่งไปทำอะไรได้บ้างนะครับ มันแบ่งไปทำอะไรบ้างนะครับ 3% หลักๆ จะแบ่งไปในกรณีชราภาพนะครับ แล้วก็กรณีสงเคราะห์บุตรนั่นเองนะ 3% ตัวนี้นะครับ เอาง่ายๆว่า 750 บาท สมมุตินะ 5% 750 บาทเนี่ย 450 บาทมันถูกแบ่งมาใช้ตัวนี้นั่นเอง เอาละวิธีการรู้นะครับว่าคุณจะได้รับบำเหน็จนะครับ โดยประมาณนะยังไม่รวมผลตอบแทนเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถที่จะไปดูได้ที่เว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับ ใส่ข้อมูล username password ของเราไปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ข้อมูลทั่วไป การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา 33 นะครับ มันจะเข้ามาสู่หน้านี้ซึ่งจะบอกถึงนะครับจำนวนปีที่คุณชำระนะครับ ประกันสังคมที่มันสมทบเข้ามานะครับ แล้วก็คอลัมน์ที่2เนี่ยจะเป็นจำนวนเงินสมทบของผู้ประกันตนคือของเราเองเท่าไหร่นะครับ คอลัมน์ที่ 3 เป็นจำนวนเงินสมทบของนายจ้างนะครับ แล้วก็คอลัมน์ที่ 4 เป็นเงินสมทบของภาครัฐในกรณีเหตุการณ์โควิด หรือเหตุการณ์เศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ที่สำคัญที่ภาครัฐจะสนับสนุนให้นะครับ แล้วก็ยอดรวมทั้งปีเท่าไหร่มันก็จะอยู่ในตารางนี้นั่นเองนะครับ ใครอยากให้คำนวณให้นะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งยอดรวมทั้งหมดในแต่ละปีเนี่ยแหละนะครับ ไล่ไปเลยปีนี้ปีนี้ปีนี้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมมาคำนวณให้ นี่คือตารางนะครับ เงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา 3339 ซึ่งอยู่ในเว็บไซต์ sso.go.th นะครับ เว็บไซต์ของประกันสังคม ซึ่งแต่ละคนจะแตกต่างกันนะครับ หรืออาจจะเหมือนกันก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับว่าจำนวนปีที่ส่งนะครับ หรือปีไหนๆนะครับที่ส่งมา โดยข้อมูลตัวนี้นะครับจะเป็นมีทั้งหมด 5 คอลัมน์ คอลัมน์ที่ 1 จะเป็นปีที่ชำระเงินประกันสังคม คอลัมน์ที่ 2 จะเป็นจำนวนเงินสมทบของผู้ประกันตนนะครับ ซึ่งชำระเข้ามาในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับที่ถูกนายจ้างหักไปนะครับ ซึ่งใน 5% นั้น 3% มันจะถูกเข้ามาอยู่ในกองทุนนั่นเอง ส่วนคอลัมน์ที่ 3 จะเป็นของส่วนของนายจ้างที่มีการหักด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากเราหักแล้วนายจ้างก็ต้องหัก ส่วนที่ 4 จะเป็นของภาครัฐ แล้วก็ส่วนที่ 5 นะครับ คอลัมน์ที่ 5 จะเป็นของ คอลัมน์ที่ 2 ถึงคอลัมน์ที่ 3 มาบวกกันนะครับ เพราะนั้นเราจะเอาคอลัมน์แรกคอลัมน์ที่ 1จำนวน ปีที่ชำระกับคอลัมน์สุดท้ายมาคำนวณ ก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้กันก่อนว่าบำเหน็จชราภาพเนี่ยนะครับประกันสังคมเขาเอาไปลงทุนด้วยนะเพราะนั้นเมื่อเอาไปลงทุนเนี่ย มันจะมีอัตราผลประโยชน์ตอบแทนนะครับมาว่าคุณได้เท่าไหร่ในแต่ละปีนะครับแต่ละปีจะไม่เหมือนกันนะเนี่ยได้เป็นเปอร์เซ็นต์ว่ากี่บาทกี่บาทถามว่าเอามาจากไหนนะครับตัวนี้เอามาจากข้อมูล การกำหนดอัตราผลประโยชน์ตอบแทนเงินบำเหน็จชราภาพปีพุทธศักราชต่างๆนะครับเนี่ยที่ประกันสังคมประกาศเอาไว้ว่า คำนวณจ่ายอัตราเท่าไหร่นะกี่เปอร์เซ็นต์ เอามาเป็นตารางนี้นั่นเองใช้ตารางนี้อ้างอิงได้เลยนะข้อมูลจริง ดังตารางนี้นะวิธีการคำนวณผลประโยชน์ตอบแทนคอลัมน์ที่ 1 กับคอลัมน์ที่ 5 นะครับมา ปี 55 นะครับเงินสมทบ 9,600 บาทนะครับสะสม 9,600 บาท อัตราผลประโยชน์แทนนะครับ ปี 55 อยู่ที่ 4.15% ต่อปีนะครับ ได้รับผลประโยชน์ตอบแทน 398 บาท 40 สตางค์ปี 56 นะครับเงินสมทบ 9,600 บาทสะสม 19,200 บาท อัตราผลประโยชน์ตอบแทนปี 56 4.27% ผลประโยชน์ตอบแทน 819 บาท 84 สตางค์ ปี 57 นะครับเงินสมทบ 9,600 บาทสะสม 28,800 บาทอัตราผลประโยชน์แทนนะครับ 3.66% ผลประโยชน์แทน 1,054 บาท 8 สตางค์ปี 59 นะครับเงินสมทบ 9,600 บาทสะสม 38,400 บาทอัตราผลประโยชน์แทน 3.21% ผลประโยชน์แทน 1,232 บาท 64 สตางค์ปี 59 นะครับเงินสมทบ 6,000 บาทสะสม 44,400 บาทอัตราผลประโยชน์แทน 3.65% ผลประโยชน์แทน 1,620 บาท 60 สตางค์ปี 60 นะครับเงินสมทบ 6,000 บาทสะสม 50,400 บาทอัตราผลประโยชน์แทน 3.61% ผลประโยชน์แทนนะครับ 1,819 บาท 44 สตางค์ ปี 61 นะครับเงินสมทบ 9,600 บาทสะสม 60,000 บาทอัตราผลประโยชน์แทน 3.16% ผลประโยชน์แทนนะครับ 1,896 บาท ปี 62 นะครับเงินสมทบ 9,600 บาท สะสม 69,600 บาทอัตราผลประโยชน์แทน 4.25% ผลประโยชน์แทน 2,958 บาท ปี 63 นะครับเงินสมทบ 10,000 บาทสะสม 79,600 บาทอัตราผลประโยชน์แทน 2.75% ผลประโยชน์แทน 2,189 บาท ปี 64 นะครับเงินสมทบ 10,000 บาทสะสม 89,600 บาทอัตราผลประโยชน์แทน 3.83% ผลประโยชน์แทน 3,431 บาท 68 สตางค์ปี 65 นะครับเงินสมทบ 10,000 บาทสะสม 99,600 บาทอัตราผลประโยชน์แทน 3.46% ผลประโยชน์แทน 3,446 บาท 16 สตางค์รวมอัตราผลประโยชน์แทนทั้งหมด 20,865 บาท 84 สตางค์นั่นเองนะครับ บำเหน็จนะครับ 99,600 บาทนะบวกผลประโยชน์ตอบแทน 20,865 บาท 84 สตางค์รวมเป็นนะครับเงิน 120,465 บาท 84 สตางค์รับไปเลยนะครับ เงินก้อนนี้นะ เพราะนั้นใครอยากให้คำนวณให้นะครับ สามารถที่จะแจ้งนะครับคอลัมน์ที่ 1 กับคอลัมน์ที่ 5 นะครับ เอามาให้ผมได้นะครับ เดี๋ยวผมคำนวณให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยทีเดียว
ก่อนจากกันนะครับ เรามาดูเมนูต่างๆ เกี่ยวกับเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ www.sso.go.th นะครับ ใส่ username password ของคุณนะครับ ระบบจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะครับ เป็นหน้าเมนูต่างๆ ซึ่งสามารถที่จะดูนะครับ เงินสมทบ การเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพบำเหน็จบำนาญนะครับ แจ้งประสบอุบัติเหตุอันตรายต่างๆ ได้ผ่านหน้านี้ หรือแม้กระทั่งสมัครมาตรา 39 นะครับ เรามาดูเมนูแรกกันหน่อยดีกว่านะครับ บริการด้วยตนเองผ่านระบบนะครับ e-self service นะครับ โดยจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประวัติการชำระเงินล่าสุด 12 รายการของคุณนะครับ หรือแม้กระทั่งการขอรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากกองทุนประกันสังคม เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับ ที่สำนักงานประกันสังคมอย่างเดียวก็สามารถที่จะเข้ามาดูในนี้นะครับ แล้วก็ยื่นนะขอรับผลประโยชน์ทดแทน มีเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย คลอดบุตร สงเคราะห์บุตรทุพพลภาพ ก็สามารถคลิกแล้วก็กรอกและแนบเอกสารได้นะครับ หรือแม้กระทั่งประสบอันตรายก็มีเมนูย่อยนะ ฉุกเฉินอุบัติเหตุนะครับ ทันตกรรม เงินทดแทนการขาดรายได้ ค่าเตรียมนะครับ ค่าฟอกเลือดนะครับ ค่าความเสียหายจากการรับบริการจากการแพทย์นะครับ หรือแม้กระทั่งคลอดบุตรนะครับ ก็จะมีฝากครรภ์ตามเกณฑ์ค่าคลอดบุตรนะครับ สามารถที่จะเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับ แนบไฟล์นะครับ เพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมง่ายๆเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งทุพพลภาพก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้นะครับ ส่วนในประวัติการใช้สิทธิ์เงินทดแทน สามารถดูประวัติได้นะครับ ในประกันสังคมเนี่ยดูได้ว่าคุณมีการเบิกประวัติอะไรอย่างเช่นของผมเนี่ยมีการเบิกว่างงานในปี 65 นะครับ มันก็จะมีประวัติอยู่ หรือแม้กระทั่งการขูดหินปูนนะครับ 900 บาทก็มีประวัติอยู่ เราสามารถไปดูประวัติได้เลยนะ ว่าคุณใช้นะครับสิทธิประโยชน์ใดๆ เกี่ยวกับประกันสังคมบ้างนะครับ